สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Star Wars Mafex 036 Rey
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียง
เหมือนคุณอ้อมพิยดาเลยครับ
มันดีไม่ ไม่ว่าจะทำอย่างไร
ทำไมเขาทำตัวหลังโค้งค่อมๆหรือเลเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรอ ก็ดูหลังค่อมๆเนาะ เอาแขนหมุนได้ ข้อศอกล่ะ ได้เท่านี้หรอ โอเค ก็มาได้ถึงหน้านะเนี่ย ไม่มีไบเซปไตเซปอีกแล้ว เตะ มาข้างหน้า ติด อันนี้เป็นยาง เตะไปข้างหลัง อุ้ยตายแล้ว <laughs> น่าจะ action ได้ไม่ค่อยเยอะนะมั้งเนี่ย เพราะว่ามันติด พวกผ้าเนี่ย เอ๊ะ ขาไม่เท่ากัน มาเป็นชิ้นเดียวเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นหนัง หรือยางวะ อุ๊ย มือหลุด เขาน่าจะทำคอให้มันขยับได้หน่อยเนาะ คอล็อกกับตัวเลยนะครับ ก้มหน้าเป็นไง ก้มหน้า เงยหน้า เงยหน้าคือมองตรงเท่านั้น โถเล จะเงยมากกว่านี้ก็โชว์เอวลอยครับ เอวลอยจริงๆนะเนี่ย <laughs> เป็นรูเลย แล้วมันจะฟันดาบยังไงวะ เงยหน้าได้แค่นี้ ฟันตรงๆอย่างนั้น อย่างเดียว กระเป๋า เฮ้ย กระเป๋าเขาดีนะ ไม่ต้องเจาะรูหลัง แปลว่าเล่นได้หลายคน ทางนี้ วับ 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 เป็นกระเป๋าที่ใครๆก็หิ้วได้
มาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
เสียตรงคอเขาครับผมว่าคอเขาน่าจะทำให้มันขยับได้หน่อย หน้ากาก อันนี้ต้องถอดกันเลยนะครับ ถอดคอกันเลย หน้ากาก ก็จะเป็นไอ้โม่ง นี่มีอะไรให้ติดข้างหลังด้วยหรอ หรือว่าสะพายทะลุมาก็ได้หรอ อันนี้มีไว้ทำไมวะ มันจะใช่ ไว้ให้เป็นรูกระเป๋าออกมา หันได้ด้วย หันได้นิดหน่อย แต่ไม่มีตาข้างในนะ หมวกอันนี้มีความเสี่ยงสูงว่า ไม้นี่น่าจะหักง่าย เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ด้วย <laughs> ยังไง เข้าไปเลยเหรอ หน้าตาเหมือนแกะออกได้ หมวกมันแกะออกได้ครึ่งนึง อุ้ย นี่ไง นี่ ปัญหาต่อมาก็คือ เวลาแกะออกนี่จะยากไหมครับ ผมว่ายากนะเนี่ย <laughs> แน่ๆเลย เอ้ย เอ้ย อย่าหักนะ โอ้ ปืน นี่พื้นดาบเลเซอร์ จะมีแบบ แค่ตัว ถือเฉยๆกับแบบกดออกมาปุ๊บแล้วดาบออก เอาแตก เฮ้ยหักเว้ยเฮ้ย ร้าวเลย อ่ะ แต่ไม่รู้เวลาเอาออกมามันจะ เป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> อ๋อมีมือแบบใส่ถุงมือ เขาไม่น่าทำนิ้วให้มันไปอยู่ในไกลปืนเลยอะ เดี๋ยวตอนเอาออกก็ยากอีก มือจับ lightsaber ครับ น่าจะมีมือนี้มือเดียว Rey จับดาบมือซ้ายออก ไม่มีรูป ไม่มีเฉลย ต้องหารูเข้า หารูเข้า เออ อ่ะ ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่รู้ อ่ะ ได้มาหนึ่งมือ โอเค อยู่นะ ช่วงเทียบความสูงครับ Darth Vader กัปตันแฟสมา Executioner Exy บูมา กัปตันมาเวล โลกิ โกคู โจ๊กเกอร์ ไอรอนแมน มาร์ค 85 สไปเดอร์แมน โฮมคัมมิ่ง แบทแมน โบลี่ อาจิโตะ ฮัลค์ เอ็นเกม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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  โอ้